แวบดีหลงไม่นานหลงไม่เยอะหลงไม่ไกลปั๊บถอยรถกลับมามาทันพอดีพองาม
มาใกล้เวลาด้วย
แสดงว่าพวกเรามีบุญนะ
ครับครับครับสาธุ
นี่ยิ่งมาเห็นคุณโยมมารวมกันเยอะๆอย่างนี้แล้วเรียกว่าวันนี้ทำบุญทีเดียวได้หลายอย่าง หนึ่งฉลอง ปีใหม่
ครับ
สองได้ทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศให้แด่ ญาติญาติของเราท่านทั้งหลาย มองที่รูปภาพนี่ก็ตั้ง6ท่านแล้วเนี่ย
หกท่านนะ
แสดงว่าวงตระกูลพวกเราทั้งหมดอยู่นี่
ครับครับ
โอ้มีคุณปู่เบี้ยวแม่เยื้อน
ก๊กใหญ่เหมือนกันก๊กใหญ่ อ่าฮะ
คุณพัด ตาสังเวียนยายสายเชี่ยวชาญว่านามสกุลเชี่ยวชาญในนามสกุล มาจากอุดรป่ะนี่ พระภิกษุนกแก้วอ่อนละมูล
อ่า
นายอุบลจิตตสังวร ชื่อดีนามสกุลดี
พระวิสุนกแก้ว
ฟังแต่ชื่อก็น่าจะไปดีไปงามหมดแหละ
ครับครับ
ลูกหลานก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ในช่วงเทศกาลอันนี้เขาเรียกว่า ทำ แบบไม่ต้องให้ผู้ที่ไปก่อนหันกลับมามอง คือเราฉลอง บางคนฉลองแต่ไม่เคยคิดถึงผู้ที่ไปก่อน
ครับ
อันนี้อยู่ในบ้านฉลอง Happy New Year Happy New Year Happy Birthday อะไรก็ว่ากันไปสนุก แต่คนที่เคยเกื้อกูลเราคนที่เคย ให้เราได้พึ่งพาไปบุญเนี่ยผู้ล่วงลับไปแล้วบางทีไม่เคยคิดถึงนะบางคน
ครับครับ
จนต้องมาฝันเอา
มากมาก เนี่ยมาก
ฉลองปีใหม่ไม่เห็นบอกไม่เห็นกล่าวเลยฉันยืนคอแห้งว่ะ ไอ้ใครมาฝันเขายังชั่วหน่อยบางทีเข้าสิงเนี่ยมันทีลึก นั่งนั่งกำลังนั่งกรอกเหล้าอยู่ช่างดิบช่างงอแงแงแงเรากินสนุกกันใหญ่เลยนะไม่บอกไม่กล่าว ที่ไหนได้วิญญาณปู่ย่าตายายเนี่ยมาขอกินด้วย
ครับ
อันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออาตมาเจอกับตนเองมาเยอะนะแล้วไปแก้ให้เยอะ เพราะนั้นเดี๋ยวถือว่าพวกเรารอบคอบนะเนี่ย ไม่ได้กินอิ่มเฉพาะคนที่ยังอยู่
ครับ
แต่ให้ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วได้อิ่มหนำสำราญมีความสุขกับปีใหม่ของพวกเรา สิ่งนี้ก็เรียกว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาทต่อบุพการี ต่อบุคคลที่มีบุญมีคุณนะ ชีวิตเราก็จะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นกินเที่ยวปีใหม่ก็ให้มีสติระมัดระวัง เราไม่ประมาทคนอื่นประมาท เราไม่ง่วงคนอื่นง่วงเราไม่เมาคนอื่นเมา การใช้ถนนยวดยานพาหนะวันนี้ถึงมาไม่ให้ลูกศิษย์มาไวมันก็เครียดมาเต็มที่เหมือนกัน จะไปแซงเขานะใครพรวดพลาดออกจากถนนก็ไม่รู้เทศกาลอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไปช้าๆถึงจุดหมายปลายทางเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า
ให้กินข้าวยัง
ใครซึมใครเมาหรือใครอะไรก็
คนขับรถให้กินข้าวยัง ไม่กินนะ
ไม่อย่าออกถนนใหญ่ ให้คนมีสติเขาไปซื้อให้ฉลองอยู่กับที่ อาตมาเคยพูดเตือนหลายทีว่าเทศกาลปีใหม่นี่เป็นยังไงเทศกาลปีใหม่คือเทศกาลคนมีบุญน้อยทยอยกันไปเกิดใหม่
ครับครับ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นให้พวกเรามีสติมีความสุข ให้มีความสุขในปีนี้ปีต่อๆไป นะจะได้มีชีวิตที่สมบูรณ์ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคำว่าชีวิต ทุกอย่างที่คุณโยมหวังและปรารถนาเอาไว้เนี่ย จะประสบผลสำเร็จได้ สมใจได้ก็ต่อเมื่อเรามีชีวิตอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นใครที่หวังอะไรใหญ่โตเป็นเศรษฐีพันล้านร้อยล้าน ถ้าจบชีวิตแล้วก็จบเลย ความหวังเป็นอันหมดสิ้น เพราะฉะนั้นการรักษาชีวิตเอาไว้เนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ดี ยิ่งใครที่มีภาระ มีลูกมีหลานจะต้องดูแลรับผิดชอบ ยิ่งต้องรักษาชีวิตเอาไว้ ฉลองเพื่อให้มีชีวิตอยู่ อย่าฉลองให้ชีวิตดับ อันนี้ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนา พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนเอาไว้ว่า ความประมาทและความไม่ประมาทเนี่ยเป็นยอดของธรรมะ ถ้าฝ่ายเลวเขาเรียกความประมาท สุดยอดของฝ่ายเลวคือความประมาท ประมาทแล้วจบหมดทุกอย่าง ฝ่ายดีคือความไม่ประมาท สุดยอดของธรรมะ ไม่มีอะไรเกินไปกว่าความไม่ประมาท คนเราถ้าทำอะไรไม่ประมาท ก็จะได้ดีทั้งหมด อ้าว เทศกาลปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีชัย แคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นบุญเป็นกุศล สิ่งนั้นประการนั้นก็จงพลันสำเร็จ ตอบให้คุณโยมได้ดังใจปรารถนา มีลูกมีหลานก็ขอให้มีลูกมีหลาน มีความกตัญญูกตเวที เป็นบุพการีบิดามารดาก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลาน ตราบนานเท่านาน ตลอดไป ตลอดปี 2565 ย่างเข้าสู่ พ.ศ. 2566 ทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
รับพร
บันทึกแล้ว